ทุกคนครับวันนี้เรามาทำหมูผัดกระวานกันครับ จุดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ เกลี่ยให้น้ำมันทั่วกระทะครับ นำพริกแกงเผ็ดบิ๊กไฟลุกมาใส่ได้เลยครับ วันนี้ใส่เยอะหน่อยครับทำเยอะ ผัดพริกแกงให้หอมกับน้ำมันครับ ผัดกับน้ำมันให้หอมครับ ผัดสักพักหนึ่งเขาจะมีความแห้งนะครับ พอหอมแล้วเริ่มแห้ง ตรงนี้เราจะต้องเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ เติมน้ำผัดต่อครับ ผัดต่อเรื่อยๆครับยิ่งเราผัดนานจะยิ่งมีสีแดงสวยงามขึ้นมาขึ้นขึ้นมาครับ ผัดไปครับ ตรงนี้ค่อยๆผัดนะครับเติมน้ำไปเรื่อยๆ เดือดได้ที่หอมส่งกลิ่นหอมเรียบร้อยครับกระวานที่เราเตรียมมาใส่เลย บิ๊กจะใส่กระวานก่อนนะครับเราบิ๊กต้องการให้กระวานนุ่ม ใส่กระวานผัดกับพริกแกงไปให้เรียบร้อยครับ ผัดสักพักครับทุกคนครับ นี่ครับ เพิ่มน้ำครับ ปล่อยให้เขาเดือดสักพักครับเพื่อให้กระวานนุ่ม ใบมะกรูดใส่ไปครับส่งเพิ่มเพิ่มกลิ่นหอมครับ เนื้อหมูที่เราเตรียมมาใส่เลย ผัดให้หมูสุกครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้จะใช้ไฟแรงไฟกลางค่อนแรงนะครับผัดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำต่ออีกรอบหนึ่งครับ หมูเริ่มตึงเริ่มสุกครับเพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสกันครับ ปรุงรสด้วยซอสอเนกประสงค์บิ๊กไฟลุกครับวันนี้ใส่สามช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันครับ เพิ่มผงปรุงรสเล็กน้อยครับ ผัดต่อให้เข้ากันดีเลยครับ ใส่พริกแดง พริกชี้ฟ้าแดงนะครับตามด้วยเหล้าจีนครับใส่หนึ่งฝา เหล้าจีนเราจะใส่ขอบกระทะครับทุกคนครับเพื่อให้ส่งกลิ่นหอมมากๆคนวัตถุดิบทุกอย่างให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หมูผัดกระวาน